ดาวน์โหลดแล้วก็ ไปลง mod กันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ Graphic by PI Gamer นะครับ ก็มากดดาวน์โหลด mod ไปนะครับ mod ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ ลงง่ายมากเลยนะครับ ก็ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างด้านบนนะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกคลิกขวาเลือกคัดนะครับออกมานะครับ เพราะว่าไม่น่าจะเก็บเอาไว้นะครับ เป็นขยะในเครื่องมาที่ไอคอน FiveM คลิกขวา Open File Location นะครับ FiveM Application Data นะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ mod นะครับ หลังจากนั้นคลิกขวาเลือกเพจเพื่อวางไว้เลยนะครับ วิธีการลง mod ก็มีเท่านี้ ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกัน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ